สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ เครื่องมือหนึ่งซึ่งมีประโยชน์นะครับ เป็น utility ที่ใช้กับ Windows 10 นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ชื่อของมันนะครับก็คือ PowerToys นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัว PowerToys เนี่ยจริงๆ เมื่อก่อนตอน Windows XP Windows 98 นะครับ ทาง Microsoft เนี่ยก็มีออกตัว PowerToys ออกมาให้เราสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เป็น Utility Tools แบบหนึ่งนะครับ ที่ออกมาเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถปรับแต่งหรือว่าตั้งค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับคนใช้งานนะครับ Windows 10 เนี่ยพอตอนมันออกมานะครับ มันก็ไม่มี PowerToys มานะครับ ลองมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนนี้นะครับมันก็เป็นเอกสารของทาง Microsoft เลยนะครับ ก็พูดถึงว่าตัว Microsoft PowerToys Utility เนี่ยมันก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการ Customize หรือว่าการปรับแต่งนะครับ Windows 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ จะติดตั้งยังไงนะครับ ในฟังก์ชันมาตรฐานตอนนี้นะครับ Current PowerToys Utility มีอะไรบ้าง Awake นะครับ ออกแบบมาให้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เรานะครับ ตื่นอยู่ตลอดเวลา ดูไอคอนตรงนี้เป็นรูปถ้วยกาแฟนะครับ ก็คือให้มันตื่นตัวตลอดเวลานะครับ มันก็จะ ignore หรือว่าจะข้ามพวก power sleep setting นะครับของเครื่อง ถ้าเรา activate มันไว้นะครับ Color Picker นะครับ ตัว Color Picker นี่ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือเมื่อเรากดเครื่องมือตัวนี้นะครับ กดปุ่ม Windows บวก Shift นะครับ บวกตัว C นะครับ มันก็จะมีเป็นเครื่องมือมาให้เราสามารถดูดสีแล้วเรารู้ว่าค่าสีนะครับ มันคือค่าอะไรนะครับ เราก็จะเอาไปใช้ต่อได้นะครับ Fancy Zone อันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ยที่จอที่ความละเอียดสูง หรือว่าบางคนเนี่ยต้องการดูแบบ Multi Window นะครับ จะเรียงหน้าจอยังไงให้มันแบบสะดวกขึ้นนะครับ File Explorer Add on นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ add on ในการ enable preview นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เรา preview พวกไฟล์ SVG icon ได้นะครับ ไฟล์พวก Markdown นะครับ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราใช้ตัวนี้ก็ใช้สำหรับ Image Resize นะครับ เป็นเครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าเรามีการเซฟรูปนะครับ หรือเราต้องการที่จะลดขนาดความละเอียดของภาพลงนะครับ เราก็สามารถใช้ Image Resize นะครับ ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ Keyboard Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถทำ Key Mapping ได้นะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ บางคนอาจจะใช้คีย์บอร์ดที่มี Layout ไม่เหมือน หรือว่าอาจจะเป็นคีย์บอร์ดญี่ปุ่นเงี้ยครับ มีบางปุ่มที่มันไม่ชินกับที่เราใช้อยู่ประจำเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะ remap คีย์บอร์ดได้นะครับ Power Rename บางทีเรามีไฟล์เยอะแยะเลยนะครับ แล้วเราต้องการที่จะเราก็สั่ง rename ได้เลยนะครับ PowerToys Run นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Alternate บวก Space Bar ซึ่งเป็นบาร์ขึ้นมาให้เราสามารถพิมพ์เรียกการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ Shortcut Guide นะครับ โดยปกติเนี่ยเรากด Ctrl C Ctrl V Ctrl X Ctrl Z บางทีก็ลืมครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ Hotkey ฟังก์ชันขึ้นมาให้เราดู เราจะได้สามารถจำได้ง่ายๆนะครับ Walk through ทั้งหมดนะครับของไอ้ตัวฟังก์ชันด้วยนะครับ ก็เราสามารถคลิกดูได้จากตรงนี้ถ้า สนใจเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ PowerToys นะครับ เป็น Open Source ด้วยนะครับ ก็คือถ้าใครมีความสามารถก็เอาโค้ดนะครับ ดึงจาก GitHub นะครับ แล้วก็เอามา develop เพิ่มก็ได้นะครับ คราวนี้เราจะติดตั้งนะครับ ติดตั้งยังไง ในปัจจุบันนะครับ มันจะติดตั้งอยู่บนระบบปฏิบัติการที่เป็น 64 บิตนะครับ x86 ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ยัง in develop อยู่เลยนะครับ สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ที่รันบน CPU ARM นะครับ ปัจจุบันก็ยัง develop อยู่นะครับ ยังมี issue อยู่บางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใช้ได้ก็คือบนเครื่องคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ที่รันเป็น 64 บิตนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับการใช้ตัวนี้นะครับ เรามาลองติดตั้งกันดีกว่า นะฮะ การติดตั้งนะครับ เขาก็จะเน้นเลยนะครับว่าการติดตั้งตัวนี้นะ require นะว่า Windows เนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชัน 1.903 คือเราต้องเช็คเวอร์ชันของ Windows นะครับ ว่าเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ๆแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าใหม่กว่านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับถึงที่จะลงได้นะครับ การติดตั้งนะครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกเราว่าไป visit GitHub ดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นนะครับก็กดเข้าไปดูเลยครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ GitHub แล้วนะครับ มันก็จะบอกว่า release ล่าสุดเป็นยังไง ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับนะครับ ก็จะเจอนี่ครับ PowerToy 0.43.0-x64 ก็ดาวน์โหลดตัวนี้เลยครับก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วเราก็ติดตั้งนะครับ ก็กด next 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 หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็น PowerToy นะครับ ผม enable ไปแล้วนะครับ General นะครับ ในส่วนของ General ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกเลยบอก run เป็น admin mode หรือเปล่า คือเรา run admin mode เนี่ย เวลาทำงานนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์เต็มที่นะครับ ในการที่จะปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้ run as administrator mode ตลอดนะครับแต่ผมชอบครับ มันสะดวกดีก็เลยกด enable ไว้นะครับ การแสดงนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น dark นะครับ เราสามารถตั้งจากในนี้ได้เลยนะครับว่า behavior จะเป็นเนี่ยเป็นขาว เป็นดำ ปรับได้เลยนะครับ หรือจะเอาเป็น default ของเครื่อง Windows ก็ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย default ผมตั้งไว้เป็น dark นะครับ มันก็เลยไม่เปลี่ยนสี แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนแบบเร็วๆ มากดตรงนี้ได้เลยครับ dark light เนี่ยเปลี่ยนได้แบบทันใจเลยนะครับ แล้วก็ PowerToy ตัวนี้นะครับ ผมก็ให้มันรันตั้งแต่ตอน Windows Start ขึ้นมาเลยนะครับ มันก็สามารถเช็คอัปเดตได้จากตรงนี้เลยแหละลองเช็คดูที่มีอัปเดตไหมอันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ ดาวน์โหลดอัปเดตอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค นะฮะอันนี้ก็คือหน้า General นะครับ ต่อมานะครับ Awake นะครับ ตอนนี้ผมปิดไว้ เพราะว่าผมอยากให้เครื่องมันประหยัด โดยการที่ปิดไฟหน้าจอบ้างนะครับ หรือว่ามีการใช้ Screen Saver ตามปกติที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดไว้ แต่สำหรับบางคนนะครับ ต้องการเปิดให้เครื่องตื่นตัวตลอดเวลาจากชื่อมันเลยนะครับ ก็กด enable ไปนะครับพอกด enable ไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่าได้เพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้ก็ตั้งค่าตามความต้องการได้เลยนะครับ ปิดไว้ก่อน Color Picker นะครับ นี่เขาก็จะบอกเรานะครับ ผมจะกดลองกดดูนะครับ ก็คือกดปุ่ม Windows Shift C ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็นสีดำใช่ไหมผมลองตรงนี้เปลี่ยนสีสมมุติผมจะพลิกสีนี้ละ ผมกดเข้าไปปุ๊บ ผมก็จะเอาตัวนี้กด Save Copy ไปได้เลย หรือจะเอาตัวนี้ หรือจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ จะไปดูดสีใหม่ก็ได้อีกนะครับ อันนี้ผมว่ามีประโยชน์ ก็จะได้รู้ค่าสีนะว่าสีมันควรจะเป็นอะไรนะครับ ต่อมา Fancy Zone ผมว่าอันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าไอ้ Fancy Zone เนี่ยนะครับ มันจะมีประโยชน์กับเราตรงที่ว่าเราสามารถที่จะออกแบบนะครับว่าในส่วนของหน้า Windows ของเรานะครับ ต้องการให้มันมีโซนอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันในการเรียกใช้นะครับ กดปุ่ม Windows นะครับ บวก Shift แล้วก็ปุ่มขีดสำหรับการเปลี่ยนภาษานะครับ นี่ครับ มันขึ้นโซนมาให้ละ เป็น Fancy Zone Edit นะครับ คือมันก็จะมีแบบที่มันออกแบบมาให้แล้วบางส่วนนะครับ หรือว่า Custom นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็น 4 by 4 ไปนะครับ ก็คือเป็น 4 แถวแบบนี้นะครับ สามารถสร้างเพิ่มได้นะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ จะเป็น grid หรือเป็น Canvas ก็ได้นะครับ เอาเป็น grid นะลองตั้งชื่อดู Test แล้วกันนะครับ กด Create นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเลื่อนเราจะเลื่อนออกมายังไงนะครับ เลื่อนจากซ้ายไปขวา เลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ เลื่อนได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะแบ่งเพิ่มก็ได้จะซอยย่อยลงไปอีกอย่างนี้ ก็ได้สำหรับบางคนนะครับ อาจจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าสมมุติต้องการทำแบบนี้ บางคนอาจจะใช้สำหรับในการดูตารางเทรดนะครับ หรือว่าหน้าเทรดนะครับ อาจจะมีหลายๆ Windows นะครับ ก็เปิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เปิดอย่างนี้ขึ้นมา สมมุติว่าผมมีหน้าเดียวอย่างนี้แล้วกัน ผมแบ่งไปเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 16 หน้าต่างนะครับ ผมก็สามารถที่จะลากเอามาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะยืดขยายนะครับ ยืดขยายนะครับ ได้เต็มพื้นที่เลยสมมติผมเอาเต็มหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วผมก็มาปรับขยับเอาให้มันพอดีอย่างที่อยากได้นะครับกลางจอแบบนี้นะครับสมมติผมพอใจอย่างนี้แล้ว ผมก็กดเซฟเลยนะครับปั๊บนี่ผมได้อย่างนี้แล้วครับ อันนี้คือผมมี2หน้าจอนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือหน้าจอเบอร์นี้นะครับ แต่เวลาที่มันจะเอาความละเอียดรวมแล้วมันจะเอารวมทั้ง2หน้าจอมาเลยนะครับ เราสามารถทำทีเดียวคุมทั้ง2หน้าจอก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้หน้าจอฝั่งซ้ายผมเนี่ย ผมตั้งให้มันเป็นแบบ 16 หน้าต่างแบบนี้นะครับ ผมก็กดเซฟไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือผมสร้างเข้ามาสร้างแล้วกดปิดไปนะครับ สมมตินะครับ ผมต้องการจะใช้แล้วนะครับ ผมต้องการจะใช้ผมใช้ไงนะครับ วิธีที่จะใช้ก็คือง่ายๆครับ นี่ครับ hold shift ก็คือให้กดปุ่ม shift ค้างไว้นะครับ แล้วลากเลยครับ นี่เราจะหย่อนลงตรงไหนก็ได้ครับ นี่หย่อนตรงไหนก็ได้นะครับเอาใหม่นะครับ ผมกด shift นะ ผมเอาหย่อนตรงนี้ปั๊บมันก็มาลงตรงนี้ให้ ผมกด shift ผมเอานี้มาหย่อนนะครับผมหย่อนตรงนี้ปั๊บมันก็มาลงตรงนี้ให้ แต่ถ้ามันเล็กลงไม่ได้กว่านี้แล้วมันก็จะพยายามปรับให้มันเหมาะสมนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีหลายหน้าต่างนะครับ เราก็เอากด shift แล้วก็ลากเลยครับ ว่าเอามาหยอดตรงไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะสะดวกเรานะครับ ในการที่จะเปิดหลายๆหน้าจอนะครับ มันจะได้แบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นอีกนิดนึงนะฮะขอบมันหนาเราจะลดขอบมันได้ไหม นะครับ ลดขอบก็ได้นะครับ ลดขอบก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขยายให้มันเต็มหน้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับสมมติว่าผมต้องการที่จะปรับแต่งอีกนะครับ ปรับแต่ง layout อีกอะผมลองกด edit นะครับ ผมกดนี้เลยครับ รูปดินสอ ปรับขอบครับ ปกติมันจะเป็น default มา 16 20 ใช่ไหมครับ ผมเอาแบบให้มันแบบขอบบาง ปั๊บนี่นะครับ ขอบบางจะติดลบก็ได้นะ แต่อย่าเลยเอาแค่ขอบเป็น0ก็พอนะครับ นี่เป็น0นะครับ ครับกด save เป็นแบบขอบบางนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมกด shift แล้วลองลากดูครับเป็นไงครับ ขอบบางเรียบร้อยนะตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ผมว่าอาจจะได้ใช้เยอะเลยแหละสำหรับคนที่เปิดหน้าต่างเยอะๆนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากเลยต่อมานะครับ ก็มี File Explorer Add-on นะครับ ก็จะเป็นพวก Panel Pane นะครับ ที่เอาไว้สำหรับดูพวกไฟล์ตัวนี้นะครับ เอาไว้ดูได้นะครับ ไอคอนเป็น Preview ก็ได้นะครับ Image Resize นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถที่จะตั้งนะครับ ว่าอาจจะเป็น small medium large phone นะครับ เราก็สามารถตั้งได้เราก็จะสามารถเปลี่ยนความกว้างความยาวนะครับ หรือว่าความสูงความกว้างนะครับ เป็นพิกเซลเป็น unit หรือจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ตั้งเป็น preset ไว้ก่อน หรือเราจะ add เพิ่มก็ได้นะครับ encode ก็คือตัวไฟล์นะครับ เราต้องการให้มันเข้ารหัสเป็นไฟล์อะไรนะครับ ไม่ได้เข้ารหัสสิ แปลงเป็นไฟล์อะไรนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น PNG นะครับ ความละเอียด คุณภาพอยู่ที่ 90 นะครับ หรือว่าจะเป็น PNG นะครับ จะ on จะ off ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไฟล์จะเอาแบบไหนนะครับนะลองดูที่ format มันชื่ออะไร นะครับ มันก็จะมีบอกนี่นะครับ%1 original file name ใช่ไหมครับ select y select height actual height actual y ตั้งได้เลยนะครับ ก็ใส่ไปเลยถ้าอยากให้ file name ที่เรา resize ออกมาแล้วเนี่ย มันใส่ชื่อให้อะไรให้เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Keyboard Mapping นะครับ Mapping Key ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ผมคีย์อะไรอ่ะสมมติผมเป็นตัว R นี่ครับตัว R แล้วผมต้องการให้พิมพ์ตัว R แล้วให้ออกเป็นตัว S แทนเงี้ยครับ ผมก็กด save โอเคไปเลย มันก็ผมกดปุ่มบนคีย์บอร์ดตัว R มันก็จะพิมพ์เป็นตัว S ออกมาให้ผมนะครับ ก็อันนี้ใช้สำหรับบางคนที่ต้องการทำตัวคีย์บอร์ดตัว Key Remap นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งสำหรับตัว Remap Shortcut นะครับ ก็มันจะเป็นการที่จะแทนที่เราจะต้องกดปุ่ม Combo เรียกปุ่ม Combo แล้วกัน Ctrl C Ctrl V อย่างเงี้ยครับ ผมให้มันกด F4 F5 แทนเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ต่อมานะครับก็เป็น Power Rename นะครับ ก็ rename หลาย ๆ ไฟล์นะครับ พร้อมกันทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือ PowerToys Run นะครับไอตัวเนี้ยผมว่าเจ๋งนะครับ เวลาบางทีเราอย่างเงี้ยครับไปคลิก Run หรือว่าเราต้องมากด Search อย่างนี้นะครับ ต่อไปไม่ต้องแล้วครับ เรากดแค่ Alternate Space Bar ขึ้นมาเลยแล้วครับเราสมมติเราต้องการ CMD เปิด CMD ขึ้นมาได้เลย อย่างเงี้ยครับ เร็วเลยนะครับ หรือว่าต้องการหา Control Panel นะครับ เราก็เรียกใหม่นะครับ เนี่ย ผมก็ได้ Control Panel มาเลย อย่างเงี้ยฮะ ง่ายสะดวกดีนะครับ อันนี้มีประโยชน์เลยแหละนะครับ แล้วก็ มันจะบันทึกไว้4ถ้าสมมติรายการนะครับ คือเรา search อะไรบ้างมันจะบันทึกไว้นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ จะให้โชว์บนไหนนะครับ หน้าจอที่เป็นเมาส์คีย์บอร์ด cursor อยู่ หรือว่าที่เป็นโฟกัสนะครับธีมเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นสีดำสีขาวเราก็ตั้งได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจ๋งดีนะครับ สุดท้ายนะครับไกด์นะครับก็คือเรากดนะครับ เพื่อที่จะเรียก shortcut key นะครับ ออกมาดูนะครับ กดปุ่ม Windows บวก Shift บวกเครื่องหมาย slash นะฮะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยบอกว่ากดยังไงนะครับ command อะไรยังไงนะครับ เป็น shortcut นะครับอาจจะอย่างเงี้ย Control บวก D เป็นการ add virtual desktop นะครับ หรือว่ากดแบบไหนนะครับ ให้อะไรนะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะสำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ บางครั้งเนี่ยหาไม่ได้ในการที่จะซื้อนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ด้วยเหมือนกัน หรือว่าบางทีอยากจะแค่ rename อ่ะหรือว่าอยากจะแค่resize รูปภาพเนี่ยอันนี้อาจจะใช้บ่อยนะครับ มีเครื่องมือตัวนี้ตัวเดียวก็ทำได้แล้วสะดวกด้วยนะครับ Microsoft PowerToys Setting นะครับ ตัวนี้ก็ลองหามาใช้งานดูครับ ติดตั้งได้ไม่ยาก แล้วก็มีเครื่องมือให้ใช้เยอะนะครับอำนวยความสะดวกให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ